สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้อง มาชมเส้นทางเนาะชมเส้นทาง ขอนแก่นน้ำพองนะครับขอนแก่นน้ำพอง เริ่มจากตัวเมืองขอนแก่นเลยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ขอนแก่นน้ำพองก็ระยะทางประมาณ30กิโลพี่น้อง ใส่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2เนาะ เลข2ถนนมิตรภาพ ออกจากตัวเมืองเลยนะครับ ออกจาก สามเหลี่ยมเลย สามเหลี่ยมแลนผ่านโรงพยาบาล ศรีนครินทร์นะครับ ศรีนครินทร์ <coughs> ไฟแดงที่หนึ่ง ไฟแดงที่หนึ่งนากังสดานนะครับก็เรียกเพิ่นสี่แยกกังสดาน เนาะมองนี้ กังสดานมอง ทรัพยากรบาดาลเก่า ครับที่เขาเจ้าสร้างตึก ขึ้นมาใหม่เนี่ย นะครับ คนก็เริ่มสิออกเดินทางแล้วพี่น้องเลย เริ่มทำมาหากิน เริ่มออกหาอยู่หากินคือนกคือ กาแล้วนะครับคือไก่คือกาแล้วนะครับ คนก็คือกัน เนาะ ทุกคนสู่ออกไปทำมาหากินนะครับ แข่งขันกัน มุ่งหน้าพุ่นละมอง หาอยู่หากินไผมันนะครับ ได้ก็ได้ เดี๋ยวไฟแดงที่สอง ไฟแดงที่สอง รถก็เริ่มหนาหัวหน้าตาขึ้น มาเศร้าละ นะครับ แล่นท่อนกันไฟแดงนั่นแล่นท่อนกันไฟแดงนี่ แล่นท่อนกันซอยนั่นซอยนี่ออกไปนอกเมืองก็เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้น นี่ไฟแดงที่3พี่น้อง ต่อจากสามเหลี่ยมมาเนี่ยมี3ไฟแดงเนาะ3ไฟแดงออกวิดเมืองทันที แต่ละไฟแดงขันบ่ ฟุกก็ติดโดนเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนานนานนานกระพริบแล้ว พริบแล้วเหลืองแล้ว ก็ต้องจอดให้เขาเลยพี่น้องเหลืองแล้ว ปืนเขาแล้วก็ ซุ่มเขาก็ กำลังเดินทางเข้านะครับ ซุ่มเดินทางออกก็เดินทางออก ซุ่มสิเข้ามาเฮ็ดเมืองเข้ามาเฮ็ดงานในเมืองก็ทยอยเข้ามา ซุ่มทยอยออกไปเฮ็ดงานนอกเมืองก็เริ่มทยอยออกไป นะครับ ก็สวนทางกันอยู่ดีนะครับช่วงนี้มัน คนยังไม่ทันหลายถ้ามันเมืองกรุงเทพเนี่ย เวลาซ้ำนี่โอ้ยคนเนี่ย พลุกพล่านคักแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นละคนสิไปหลายพุ่นละช่วงโมงหนึ่งไปหา2 โมงนะครับเมืองขอนแก่น รถเริ่มหลายรถเริ่มติดไปช่วงสายๆนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ยังบ่ทันติด เพราะคนบ่ทันได้ออกไปเฮ็ดงาน กันหลายครับ นะครับส่วนมากก็พวกที่อยู่ไกลนะครับเฮ็ดงานไกล เดินทางกัน ช่วงเช้า ช่วงนี้ช่วงออกนอกเมืองมาแล้วนะครับสิฮอดทางเลี่ยงเมืองแล้วเนี่ย แล้วหน้าไปรษณีย์แล้วแถวบ้านหนองกรุงนะครับบ้านหนองกรุง บ้านหนองกรุงสมัยตะกี้ก็โอ้ยบ้านนอกคัก ปรากฏว่าอยู่ห่างเมืองคักพี่น้อง แต่ว่าบ้านหนองกรุงว่าซั่นว่าโอ้ยริ้วลีรถสองแถว ยามค่ำยามคืนบ่ได้ผู้มีผู้อยากขี่รถมาเด้อ มันบ้านนอก เป็นตาย้านสมัยก่อน ซุมื้อนี้โอ้ย จักหม้องใดนอกเมืองจักหม้องใดในเมืองนะครับ ยกเว้นชุมชนอยู่ ในป่าคักๆพุ่นจั่งซี้บ่ค่อยมีคนแต่ก็มี พื้นที่ไฟให้อยู่ เนี่ย แถวหน้าดูโฮมแถวหน้าไทยพัสดุ นะครับแถวหน้าโรงอวน ตอนนั้นซอกก็มีคนแน่ เนาะ ท่านลูกมาดอกคนงานในโรงอวนกับท่านลูกมา ตอนนั้นกำลัง นึ่งข้าวนึ่งน้ำหุงข้าวหุงน้ำอยู่ด้านบ้านพักด้านหลัง ถนนโล่งนะครับมื้อนี้ถนนโล่งเลย ช่วงเช้าเนี่ยมาฮอดบ้านสำราญเนี่ย โล่งปลอดภัยไร้กังวล เนาะ สามารถทำความเร็วได้ บรรยากาศช่วงเช้าก็สิเป็นอึมครึมแบบนี้แหละพี่น้อง นี่มันโทรศัพท์บ่ดีหรอก อึมครึมอยู่นะครับเลี้ยวไปข้างนอกก็เป็นอึมครึมอยู่ มันเป็นนำโทรศัพท์หรอก เนาะ โทรศัพท์ก็ธรรมชาติมันก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละ บ่ได้แต่งหยังมัน เอาละอยากแซงกันแล้ว แซงกันขึ้นมาแล้ว โอ้ย แซงกันขึ้นมาว่าจะเข้าซ้ายได้บ่เนี่ย หมู่เจ้าเนี่ย นี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2เนาะหรือว่าถนนมิตรภาพ ช่วง บ้านน้ำเกี้ยง น้ำเกี้ยงนะครับแถว โรงงานอิหยังก็เกษตรพัฒนาอิหยังเขาเจ้าเนี่ย โล่งนะครับเช้านี้โล่ง แล้วสถานีตำรวจเวฬุวัน50กิโลวัตต์เก่าเขาเจ้าเอิ้น นะครับโล่ง สบาย ขับได้ สบายสบายเลยนะครับ <coughs> ไม่ต้องกังวล บรรยากาศสองข้างทางนี่ก็ ภาคอีสานเฮาก็จั่งซี้แหละพี่น้อง แถวจังหวัดขอนแก่นเฮาก็บ่ค่อยมีภูเขาปานใดเนาะ แถวนี้บ่มีภูเขา ให้ชมดอก มีป่าไม้มี ตึกรามบ้านช่องแหน่จักหน่อย ออกไปนอกเมืองก็พอสิมีทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ถนนมิตรภาพหาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนายากนะครับช่วงนี้ ช่วงน้ำพองมาขอนแก่นเนี่ยส่วนมากก็สิมีนี่ล่ะอย่างเก่งก็เห็นไร่อ้อยไร่มันเขา บ่หลาย แนวจับโทรศัพท์ก็จักเพิ่นเป็นจั่งใดดอกนะครับมื้อนี้เพิ่นบ่มีแรง จอบจักเท่าไหร่บับลอยบับอยู่ ก็คือช่วง เลย50กิโลวัตต์มาแล้วนะครับฮอดบ้าน แยกบ้านโนนทอน นะครับการประปา นะครับบ้านคำบอน เนี่ย โอ้รถอีหยังนี่รถนมติ นมเด็กน้อยนักเรียนติคือหลายแท้ ปัดโธ่ เริ่มกินนมเด้เด็กน้อยนักเรียนเปิดเทอมนะครับเริ่มเอานมไปส่งแล้ว ตาม สถานศึกษานั่นนี่แล้ว สายไผสายมัน นมนักเรียน นมเด็กน้อยนักเรียนนะครับผู้ใหญ่กินก็ บ่แซ่บดอก เพราะเด็กน้อยมันบ่ค่อยกิน แล้วนี่ก็ทางแยกบ้านซ้ำจานนะครับซ้ำจาน ซ้ำจานนะครับเป็นโตซ่อโซเนาะครับซ้ำ บ้านเฮาก็ บ้านเขาเจ้าตั้งขึ้นที่แรกก็สิบ่ใหญ่คือไดบ่เป็นวงกลมๆบ่ใหญ่ก็เลยสิว่าบ้านซ้ำจาน เนาะบ่แม่นซ้ำเลย ซ้ำ ซ้ำ เลขซ้ำ ซ้ำบ่แม่นซ้ำ <laughs> ผมก็ตีความหมายเขาเจ้าผิดเพี้ยนไปเนาะ <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นซ้ำดอกพี่น้องบ่เป็นซ้ำดอก บ้านผมก็ว่าบ้านซ้ำจานซื่อๆดอก ที่แท้มันเป็นซ้ำจาน เนาะ บ้านซ้ำจาน บ้านบึงแกนะครับแถวนี้ สองข้างทางก็สิเต็ม ข้างขวามือซ้ายมือเขาก็จะ เต็มไปด้วยเขียงเนื้อนะครับเขียงเนื้อขายของมือสองพวกถังพวกหยัง เนาะ ช่วงนี้เริ่มสิติดขัดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยรถ บรรทุกแล่น บ่อยากหลีกกันปานใดวะ โอ้ยแนวใดเนาะหมู่เจ้าก็ได้ บรรทุกมาเต็มที่รถแต่หั้น มัดบ่ดี <coughs> อันนี้ก็แซงอย่างเดียวแต่กู โอ้ยแนวใดเนาะรถบรรทุกนี่ หลบหลีกให้เขาแหน่ หัวเจ้าของแล่นช้าก็ได้ข้างหลังติดยาวเหยียดเด้เนี่ย เอามาเอาแซง เปล่า นี่ก็ช่วงห้วยหินลาดพี่น้อง ห้วยหินลาด สะพานห้วยหินลาดสะพานในตำนาน ก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งนะพี่น้อง ถนนเนี่ย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2ช่วงขอนแก่นมาน้ำพองเนี่ยนะครับ ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วแล่นดวก ดงดง ติดแน่เป็นบางช่วงบางตอน เนาะเป็นเรื่องธรรมดา การสัญจรของผู้คน ของยานพาหนะ เนาะ ให้ทุกคนมีน้ำใจให้กัน ให้โอกาสกัน ด่าแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับที่พ่อไปเครียด คนเฮา ก็บีบแตรเตือนให้สัญญาณ ก็ต้องรับได้เนาะ บางเที่ยก็เผลอเลอค่าคุยโทรศัพท์ เที่ยก็ คิดเพลินๆไป แล้วก็ให้สัญญาณแต่สัญญาณหยังก็ เบิ่งแล้วก็ หลบหลีกให้อภัยกัน <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ เอาบรรยากาศเส้นทางนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ